เห็นไหม
<laughs> เฮ้ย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  ฟังดิ
เป็นคนจุก
ไปน้ำพ่อเด้อไปน้ำพ่อเด้อ
ตาพอจะเอาใส่อันเกียร์ใส่ลังไว้ปะ
ขี่รถไปน้ำพ่อเด้อมันมักขี่รถเด้อพี่น้องเนาะ
ไปมาแล้ว อยากปะโอ้ได้นี่ฮะอะไรลูกนี่
อืม แพงค่ะลูกแพงพ่อ
แพงบ่แพงพอ
อืม
มึงรับแพงพอวะ
<laughs> คู่แฝดเพิ่นพี่น้องเขียวยังบ่ออกอยู่ <laughs> เขียวยังบ่ออกเลยพี่น้องเนาะ
นี่ ตัวยังอ่ะตัวยังตัวโม่บ่
เห็นอันแม่น้องนิวว่าทางไอวินเนอร์นั่นประมาณเจ็ดเดือนก็เขียวออกคนน่ะ
นี่
อันนี้เก้าเดือนน่ะยังบ่ออกอยู่พี่น้อง โอ้พี่น้องเลยเนาะ ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้องเลย สอดแจ้งก็ยังบ่เซา นอนรับม่วนคักปัญญาพี่น้องเลย <laughs> ผมผ้าอุ่นซุยๆอยู่เนาะ น้องอินเตอร์เพิ่นผัดพาตื่นแต่เช้าบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ ก็เลยได้พาเพิ่นออกมาข้างนอกมานึ่งข้าวเลยพี่น้องเลย ทางพ่อเพิ่นยังบ่ตื่น ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าพี่น้องเลยเนาะ น้องอินเตอร์เพิ่นตื่นตั้งแต่ตีห้า <laughs> พาเพิ่นออกมานั่งเด่นอยู่นอกพี่น้องเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วแล้วก็เพิ่นก็นอนแล้วพี่น้องเลยเนาะทางน้องอินเตอร์เพิ่น สนางก็เลยออกมานึ่งข้าวอยู่ทางเฮือนครัวคือเก่าพุ่น ฝนตกลิ้นพี่น้องเลย ลิ้นเบิดมื้อเบิดคืนเลยอ้าวมากะบ่มีบอนส้นมันกะเนาะ มานึ่งข้าวพี่น้องเลยเนาะนึ่งข้าวใส่เตาแก๊สมานี่ เร่งด่วน ความลูกนอนเนาะจักหน่อยเพิ่นสิตื่นพี่น้องเลย อ่ะ นึ่งข้าวไว้ก่อนจักหน่อยสิมาต้มจืดพี่น้องเนาะต้มจืดให้ทางน้องอินเตอร์เพิ่น เอาไปกวยปีเพิ่นก่อนพี่น้องเลย ตื่นแล้วบ่สาวน้อยนี่ นอนปีเนาะ รับปุ๋ยเลยพี่น้องเลย เนี่ยตื่นแต่เช้าหลาย เพิ่นก็เลยนอนอีก <laughs> นอนนอนม่วนแดดฝนตกดิน นอนดูดจุกอยู่พี่น้องเลย ติดจุกเดี๋ยวนี้เนาะถ้าบ่มีจุกอันนี้ก็ บ่นอนพี่น้องเลย แต่นางก็บ่อยากให้เพิ่นติดบันไดดอกแต่ว่า มันจำเป็น <laughs> เพิ่นบ่มีอันนี้เพิ่นก็บ่นอนพี่น้องเลยเนาะ เลยได้ให้เพิ่นซะ เวลาเพิ่นรับอีกสักพักหนึ่งก็สนางก็ดึงออกพี่น้องเลยเนาะ เอานอนลูก แม่ออกมาส่องมันข้างนอกก่อนงัวขี่ใส่เต็มอยู่จักอัน เฮ้ย เออบ่มีขี้งัวมีแต่ขี้ไก่ <laughs> ไก่ก็บ่แม่นไก่เฮาเองพี่น้องเลยเนาะไก่ทางปาเตอร์เพิ่น ไก่ทางป้าทางลุง โอ้ยทางเปื้อเปื้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เดินทางไปใส่มาใส่ก็ลำบากเนาะ ทางเปื้อน ฝนฟ้าครึ้มฝนคือสิตกลิ้นเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สิบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ก็เนาะอยู่แต่เฮือนแต่ซ่านนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันตอนเช้าๆตอนฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศดีดีมื้อนี้เป็นตาหลับตานอนม่วนชื่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางป้าเพิ่นได้ปลาบ่เนาะ ฝนตกลิ้นเบิดคืนพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำอาจสิเต็มห้วย ทางป้าเพิ่นก็อาจสิได้ปลาเพราะว่าเพิ่นใส่โต่งใส่ ดีพี่น้องเอ้ย ลงไปกิน แกงปลาน้ำป้านี่บ่เนาะ จักพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะฝนเช้าหยุดพุ่นแหละ จังสิลงไปดิดน้ำเพิ่นไปเบิ่งปูเบิ่งปลาน้ำเพิ่นก่อน ได้บ่เนาะ ฝนก็ตกลิ้นเบิดมื้อเลยมื้อนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เมื่อคืนนี่สอดแจ้งก็ยังบ่เซาฝนก็ได้ โอ้ยเอาทางสาวนาก็ถ้าได้ช่วยหน้าช่วยตาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่นมาก็เอาลูกนอนลูกดิ่นน้อยนึง น้อยนึงก็เอาเพิ่นนอนเนาะนอนแล้วก็ ไปนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย เอาไปหาช่วยหน้าช่วยตากันเด้อป้าลุงบัดนี้เนาะ จ้าเอ ตื่นแล้ววะลูกฮะ ไปตื่นไวแท้ แม่ไปช่วยหน้าไปช่วยข้าวต้มจืดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งลูกผัดว่า ตื่นเรียบร้อย <laughs> พอแล้ว ฝนตกชุยชุยนอนรับปุ้ยกัวลูก เตย ฝนตกคือบ่นอนหึงๆแน่ ตั้งแต่จะกินข้าวเด้อแม่ต้มจืดให้เด้อให้มันเย็นก่อนเด้อ อ่ะพี่อ่ะพี่อ่ะพี่บ่ไปลูกบ่ไปบ่ไป เตย มาเอานี่มาเอานี่นะมา เตย เอานมนี่ลูก นี่เอาไว้ เอานมไว้ เร็วเร็ว เร็ว ล่มนะคะล่มนะคะ หัวแตกต่อยนะคะไว้ มาเอาลูก ไว้ข้าหนาวข้าหนาว เอาดุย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  เอาไว้เอาทุจาปลาลุงไว้ เอาทุจาปลาลุงผีไว้ลูกไว้ พ่อก็ยังบ่ตื่นอยู่ลูกตื่นก่อนแหละนอนได้สองตื่นเลย พ่อเอ้ย ฝนตกซ้ำเนาะเพิ่นเพิ่นว่านอนม่วนติ เอิ้นพ่อไปลูกไป เอิ้นพ่อไป เอามาเฮ็ดกับข้าวสิลูกไว้ เมื่อกี้นี่เพิ่นลาบโดยสนะเพิ่นต้มจืดให้เพิ่นพี่น้องไอ้เนาะ ขนาดจะกินนะลูกเด้อมันเย็นกันเด้อ ให้พ่อลูกมาเฮ็ดกับข้าวให้แม่บัดนี้แม่เฮ็ดกับข้าวให้ลูกเลย จักสิกินหยังได้พี่น้องเอ้ย ทางพ่อกับแม่ก็ได้ไม่หยังกิน ไว้เตอ เอ้ยกินหยังน่ะ กินนมบ่น่ะ นมบ่เอ้ย ขนมเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะทางป้าเชอซื้อมาให้ ขนมอีสังเกาะ ข้าวสาลีอบกรอบ ของเด็กว่าซั่นเนาะ ไปลูก เลย อืมกลุ่มอยู่ <laughs> โอ้ยฝนก็ยังบ่ซาตกพู้พี่น้องเอ้ย คือสิเบิดมื้อแหละมื้อนี้เนาะ น้องอินเตอร์ นอนตื่นไวแท้ฝนตกดินสิยังสินอนเถิงแท้ห่มผ้าอุ่นสิซุยอยู่ บ่ดุ แม่ก็เที่ยวเข้ามากวยอยู่ เที่ยวเขาเที่ยวเข้ามากวยเปให้อยู่ก็ได้ ฟ้าวตื่น พอดีต้มจืดแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตื่นพอดี อืมถูลูกถูดูถู ถูได้ได ถูอะไรคือลูกถูจานไอ้ตาว่านี่ ถู ถูลูก ถูดูถู เออถูเอ้ยเก่งแท้เด้ ถูอีกบาทหนึงอีกบาทหนึงอ่ะถูอีกบาทหนึง ถู ไป เอ้ย <laughs> สั่งเด้สั่งเด้คนเหล่าหน่อยนี่ อืม จากหน่อยป้อนข้าวเด้อลูกเด้อ หน่อยป้อนข้าวเด้อเอิ้นพ่อไป พ่อจ้ะ พ่อเอ้ยจ้ะ เอิ้นเด้อ เอิ้นเด้อลูกอืม เจ็ดโมงเลยไรนี่ค่ะ อ่า <laughs> เออเอิ้นนะพูดป้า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 ว่ะ บ่ไปได้ลูกล่มได้ลูก ไปเก็บกินหันกินหนีแล้วเด้อเด้อแม่ให้ได้กวดเฮือนอยู่เด้อ มาพี่มาพี่ อามามามาข่าวมาแม่ไปเบิ่งก่อนเย็นแล้วบ่มา มาพี่ลูก แน่แน่แน่ บ่ไปเฮ็ดบ่ไปเฮ็ด อืมดื้อเลยพี่น้องเอ้ยมาพี่มาพี่เบิ่งเบิ่งเปียเบิ่งเปียคนก่อนเบิ่ง เฮ้ยบ่ได้สน อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ พามาอีกบัดนี้ก็พากันตื่นแล้ว <laughs> กินนี่ลูกกินข้าวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอเพิ่นก็ตื่นมาเตรียมตัวสิไปไสเด้มื้อนี้
นี่ ว่าสิไปอัน ทางบ้านน้องพรน้องเบิ่งเนาะ
บ่บ่เคยไปเทื่อบ่
น้องเคยไป
ครั้งแรกบ่
สบายดีจ้ะตุจ้าลูกอ่ะ
เลย
จ้าไหม
ลูกสาวก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ป้อนข้าวแล้วกินเปื้อกินเปื้อนไปเลย
เก็บผักเก็บของก่อนเถอะ เก็บเงินเก็บซานให้มันก็อึ๊บ
ไปบ้านสาวพรติ มีแต่ทางลุงหนวดเพิ่นได้ไปแต่เก่าเนาะ
นอนเพิ่นมาได้ได้มื้อนี้
เห็นน้ำคลิปแล้ว มาแล้วบ่
นอนเพิ่นมาได้
อืม ไปมอเตอร์ไซค์นี่บ่
เลย ทางเบิ่งว่าสิแนวใด
อ่า ไปกับผู้ใดจ้ะ
เฮ้อมาเพิ่นน่ะเพิ่นสิไปบ่มันหึ
ไปกับลุงเฮิมบ่
เออลุงหนวดก็สิไปอยู่แต่ฟังมึงก่อนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวไปขอเก็บไปก่อน ตุ้งสีเหลานี่
แม่ให้นอนก็บ่นอนอันนี้
เอาอยู่น้ำแม่นไปเลยหึ นี่น้อยนี่พอบ้ายรถก็บ่ได้ก็ลุงไง
อืมอยากไปนำ
มันกินได้จ้าใช่
มักรถวะ สาวน้อยมักรถ ไปน้ำพอเด้อ
น้ำน้ำพอ
ไปถ่ายคลิปน้ำพอเด้อ บ๊ายบายเด้อ
ไปไป
บ๊ายบายเด้อเด้อ อยากนอนได้หั่นน่ะ ซึ้งเนี่ย
นอนไป
ตกเลย
ไปนอนไปนอนไป ลูกตื่นมาพอก็สิมาหาลูกเลย
เอา อืม
เดี๋ยวป่ะ ตื่นมาพอสิมาหาเลย
ไปกลับบ่อยู่ไกลบ่ทางบ้านสะพนพุ่นนี่
หืม หืมจังว่าฟังเบิ่งอยู่นี่เนาะฝนตกทางเส้นทางครับ
เออฝนก็หากะซาแน่พี่น้องเนาะยังยังปล่อยๆอยู่ได้นี่ ทางเปื้อนได้ไป
ทางเข้าบ้านเฮานี่ถือว่าลำบากสุดเลย
แม่นแหละ
พี่น้องแต่ว่าข้างนอกมันก็สิธรรมดาอยู่
เออทางนอกมันเป็นทางลาดยางเนาะ บ้านเฮารถ จักยังมาฮอดเครื่องทางแค่พี่น้องเนาะเฮ็ดทางก็ได้
ไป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 
ก็เลยเปื้อนแน่
ว่ากินบ่ได้ลูกหลานมันสิไอ
มาเลยกินข้าวแล้วกินนี่ก็ต้มจืดพี่น้องนะกินหลายเตอะ คือสิมัก แม่ต้มจืดให้แต่เช้า
เพิ่มมา เรียกเพิ่นไปเรียกเนาะเอิ้นเบิกมาเอ้ย
ได้เลย ไผ
เพิ่นเลือดลุงหนวดเออลุงเพิ่ม
ไอ้ลุงเฮิมบ่
เนย
เออเพิ่นยังบ่ได้ออกรถเด้อเนาะคือบ่เห็นรถแล้ว
เนย
<coughs> คือว่าเราขายรถพี่น้องเนาะ ในเอื้อนเพิ่นก็ใกล้ๆนี่แหละ สิไปก็เล่าซะบ่
เขามีเพื่อนบ้านใช่ไหมอืม ผมออกไปเอาน้ำไปเจ้าก่อนนะนี่เบิ่งขวดทุกคน
อืม เออน้ำเบิดแหละ ไปซื้อน้ำมาไว้
เจ้าน้ำพ่อปะ
จักมื้อใดได้เพิ่นสิขึ้นเซโปนก็บ่เฮ้ยจักมื้อ
สิบสี่ป่ะฮึ
เออมื้อนี้ก็หาก็สิบเอ็ดเนาะ
เลย
อีกสามมื้อสี่มื้อ
สาวแก้มอ้วน
เออแหละ นอนบ่ลูก
ง่วงแล้ว
อะตุยตุย
ง่วงเลยง่วงแล้ววะ
ว่าอยู่นอนตื่นไวใช่มื้อเช้านี่นอนฝนตกลิ้นก็ยังนอนตื่นไวอยู่
เออได้ได้ อยากปากห่อได้นี่ฮะอะไรลูกนี่
อืม แพงค่ะลูกแพงพอ
แพงบ่แพงพอปะ
อืม
เราแพงพอวะ
<laughs> คู่แฝดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอาเผ็ดเพลงกัน
อืม
ลักษณะนั้น
อืมให้นางแม่พอมีแฮง
นึบ
พุ่งอะนะลูก ส่งกับใส่ใส่แต่เพิด
ยืดบ่สะยืดบ่
ฮึบเฮ้ยมัก ยังไปเป้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ยังไปเป้ย
เห็นไหม
<laughs> เฮ้ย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  ฟังดิ
ฉันก็จุก
ไปน้ำพ่อเด้อไปน้ำพ่อเด้อ
ตาพอจะใส่อันเกียร์ใส่ลังไว้ปะ
ขี่รถไปน้ำพ่อเด้อเพิ่นมักขี่รถเด้อพี่น้องเนาะ
ไปมาแล้ว
รถใหญ่นี่ก็ ขึ้นแล้วก็จื้มแหละ
ตะกี้เฮ็ดอะไรนี่
อืม
ที่ทักที่เที่ยอยู่
อยากจับน้ำ
ตะกี้เอาหนังนี่ ลูกลูกมึง
อยากจับน้ำ ข้าวกินน้ำนะบ่จะไป
ยังเลยนี่ตื่นถึงเข้ามายังไม่ได้กินข้าวทำอยู่บ้านเป็นไงได้ก
หากินนะแม่ ไม่แต่ข้าวเหินียวนะ
นข้าวบ่ตรงเวลาพี่หน่อยเนาะ
บ่มีแนวกินบ่มีแนวแซ่บบ่
ยืนยืนเองเด้อยืนเองเด้อ
ญี่ปุ่นรถซื้อกิน เนาะลูก
ได้ได้ ได้ได้ได้
พี่บ่มีแนวแซ่บก็บ่กินเนาะ
ใช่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 
กินอย่างไรพี่น้องเนาะสาวนาก็บ่ได้เฮ็ดกินหยังไม่ได้ต้มจืดให้ลูกแหละมื้อเช้านี้ก็ได้
เฮ้ย อ่ากระแจกเลย
อืม
มันสิบาทมือเพิ่น
<laughs> พุงอ่ะดึงลงแน่ เห็นพุงนะ
ยินเสียงหน่อยหนึ่งแนมหาแล้ว
ยัง
พอบ่พอบ่พอเนาะ
อืม
พอเนาะลูกเนาะ พอเนาะ ตุบตุบตุบ
<laughs> มากเลยเพิ่นนะ
ลูกสาวเอ้ยเนาะ
มาเลย
เออ
ลูกสาวมักขี่รถจักร
อืมหัวส้นไปเลยครับ
อืม หัวโดนนะลูก
ทางแห่งพอสิพาไปขี่ดินเด้อขี่ดินเฮ็ดเด้อเป็นพื้นเด้อ
อืมทางเปื้อนได้หมดเลยเนาะฝนตกดินเบิดคืนพี่น้องเลย
ไปนอนลูกไปลูกอยากนอนก็ได้
วันนี้ก็หากระซ่าเนาะแต่ว่ายังไปปล่อยอยู่
มันบ่ได้นอนแต่เช้าดีไป
บ่นอนเลยแม่เอากุ้มนอนกินนี่ก็บ่นอน ให้
หัวส้นเลยลูก
ถ้าเพิ่น เหงาไปพุ่นแหละ เมื่อยดินพุ่นเลย จังเอานอน ไม่ยังอ่ะ เฮ้ยจืมทะเล เฮ้ย เด้อ เด้อ เต้ บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนพอจะพาไปเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายลำหัวบ่ หึ มืดพี่น้องเลย บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายไหม
ทางเปื้อนให้เราพาล่มเด้อ อืม
เซาสก้อยบ่อน
เอ็กซ์ก้อย อืม
ลูกสาวก็ได้พี่น้อง
แต่ว่าโอแสงเอ้ย
ว่านี่ว่าบดมือแจ๊แจ๊แจ๊อยู่
อืมกำลังเห็นว่าบ่เขียวยังบ่ออกอยู่ <laughs> เขียวยังบ่ออกเลยพี่น้องเนาะ
นี่ ตัวยังอ่ะตัวยังตัวโม่บ่
เห็นอันแม่น้องนิวว่าทางไอวินเนอร์นั่นประมาณเจ็ดเดือนก็เขียวออกคนน่ะ
นี่
อันนี้เก้าเดือนน่ะยังบ่ออกอยู่พี่น้องเลย
เป็นตัวโม่บ่
ย่านว่าพ่อเพิ่นฟังแฮเลิกจักเนาะ เห็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น
โอ้ฟังเลิกเลยยันมาขวัดมาเคลียร์เลย
เว้าพี่น้องเนาะว่าฟังแฮเลิกนี้เขียวลูกสินานออกว่าซั่นเนาะ
จะได้เลยยืนขึ้น ยืนขึ้นนู้นสะดุ
ฟังตื้นนี่เขียวลูกออกไว้
หืม
<laughs> หากสิเป็นโมเมนต์แหละพี่น้องเลย
หืม
ตามเพิ่นว่ามา
หืมหืม อืม
ไปนำพ่อบ่ลูก
ยังที่เล็บมือเบิ่งพอเบิ่งให้เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอเบิ่ง
เล็บก็ยังบ่ได้ตัดแต่หาเล็บยาวยาว
เล็บมันยาวยาวเอามือจกหูเอาไว้ระบาดไว้ถูกคนนะ
ยาวไวได้ ตัดให้เรื่อยๆอยู่ หากตัดให้สามมื้อก่อนน่ะบ่จักยาวแล้วพี่น้องเนาะขูดหน้ากดกวด
อ่าบิดบิดบิดนั่ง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  เบิ่งใช่ใช่เบิ่งเบิ่งนี่ยังนี่นอนนอนนี่นอนนี่ สาสาตามใจเจ้าสาสา
อืม <laughs> ไปเขานอนลูกไปให้พ่อสิไปแล้วบ่ไปตัวนี้บ่
สาเพิ่นก่อนพูด
เออถ้าทางลุงเฮิมบ่
เนยไป
อืม
ไปมา ป้าบ่
ป้าได้
เอ๊ะ
ทางนายจันเพิ่นบ่ได้ไปทางไหนบ่ซะมื้อนี้เนาะ
อะไรลูกเสียอะไรนี่ หืม
ทางบ่จัน
จังว่า
อืม พาลูกเราไป
ตกแล้วลูก
ออกนอกบ่เนาะ อืม วานนี่ไปดำหน้าซอยซอยบ่บุญแล้วบ่วาน
เดี๋ยวแล้วพอดี เพิ่นว่าเหลือให้หนึ่งเอาไปขุดเอา
เออไปทันอยู่บ่ ไปทันอยู่บ่วานนี่คือไปค่ำเตอะ
ทันทันเบิดให้
<laughs> อ้าวเพิ่นไปก็ประมาณห้าโมงแลงน่ะจักเนาะเมื่อวานเนาะ เพื่อเฮา
เมื่อที่เพิ่นคาดแล้วนะไปฮอดก็ชวนเพิ่นลงเลย
ขึ้นมาแต่วัด จักมายังอันนี้ โว้
สุจ้าไปลูกอ่ะสุจ้าก่อนเลย
ตาเปียวปะลุงว่าสาวตาเปียว
สุจ้าลูกเอ้ย
วานนี้เพิ่นพาเพิ่นลงวัดกะทุเลยพี่น้องเนาะ
สุจ้าบ่
อืมพาเพิ่นลงไปเป่าพร้อมตอนแรงค่ะ
ฮะ จุกไป
อืม
อืมอืมได้ได้
จักจมยัง บ่ลูก อืม
ตบแปะแปะ
ไปเขานอนไป เขานอนไป <laughs>
ลูกเสียอะไรลูกเสียอะไร มาซะ
งุดงิดอะไรอยากนอนล่ะ อืม
อย่าจับบอก
<laughs> อย่าจับ
ไปฉันไปฮึบ
เฮ้ยไปป้าเขานอนอยากนอนนั่นแหละตื่นแต่เช้า
อืมทำมันพูดทำมันพูด
แล้วก็เอามานอนอยู่นอกข้าเดียวพี่น้องเลย แล้วก็ตื่นบัดนี้เอ้ยสาวน้อยนี่ คนเพื่อนซ่านเปิดบ่วงกับท่านได้ล่างอยู่ เพื่อนซ่านกับท่านได้กวดพี่น้องเลย
กินบนมไหม
แหละถ้าเพิ่นนอนอีกบัดนี้แหละเนาะ มาลูกมานอนอูพี่มาบัดนี้มา
กินบนม
อืม นอนเด้อบัดนี้เด้อ นอนถึงเติบเลยเด้อ
เอาเอาเอา
นอนถึงเติบเลยเด้อตื่นไว้หลายเด้อ
เอาชิลบบบชิลบบบบเด้อเด้อเด้อ้
เอ ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตุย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 
เช็ดบัดนี้เช็ดบัดนี้
ตุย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 
อ่ะจุจุให้กิน
ใช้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 ตุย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 นี่
เก้า
เฮ้เฮ้ เฮ้บ่เฮ้เฮ้แล้วมันอยากนอนแล้วบัด
อืม นอนเด้อ นอนเด้อลูกเด้อ
ได้ได้ กี่โมงกี่โมงโอเค
เอาลูกนอนได้อยู่บ่พอก็ได้
ก็พอจะจีแบบไหม
นี่นี่นี่
เอาตัวนี้สะตัวนี้นะ
เออให้กินก่อนให้กินก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหม
ถ้าว่าเพิ่นได้นั่นน่ะเพิ่นสิบ่กินนม นอนเด้อลูกเด้อ บ๊ายบายเด้อฝันดีลูกเด้อ อืมบ๊ายบายเด้อ เฮ้ยเนาะ เอาเอาเอาหลุดปากละฮะ
เอาตัวนั้น ผิดทางเลยลูก
ถ้าว่าได้แว่นะเอา นมตัวนี้ออก
ผิดทาง พี่เป็นพี่
อืม
นี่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  นี่
สั่งเด้เอานอนนอนนอนสั่น ไปป้าลุงเลยเนาะทางสนางกสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้กันเด้อเอาลูกเอาเต้านอนก่อนบัดนี้ เพิ่นนอนก็ไปหากอดเฮือนกอดซ่านก่อนพี่น้องเลยล้างถ้วยล้างบวงกันท่านได้ละ
เออ
ทางว่าเพิ่งเพิ่นก็สิไปทางมาสาพรใช่บ่อยู่ทางไหนก็บ้านเรานะ
เออบ้านน้องอ้อ
บ่ได้ไกลบ่
ใกล้ๆกับพลานเด้ติดกับพลานใกล้อยู่เลย
อืมทางไปเซปูนพุ่นบ่
แม่น
เออ
เก้าสิบ หลักเลย
โอ้ เก้าสิบเนาะ ซ้ำบ่เมื่อบ้านเจ้านี่
โอ้บ้านก็สามสิบปลายเอาหนึ่ง
อ่าไกลกว่าซะเนาะ
ไกลกว่าสวรรค์อีกแหละไกลไกลกว่าสวรรค์
เออเออเออ
ทางบ้านนั้นเขาเขาอ้วนมาก่อนประเทศ เลยบ้านเขาอ้วนพี่ไกลนี่
อืม โอ้ เอาซั่นไปลองเบิ่งเนาะประสบการณ์ใหม่
เลย
<laughs> ไปสำหรับคลิปนี้ลาแล้วสำหรับพี่น้องเอ้ย
โมตุ้ม โอ้ยสบายดีจ้ะ
สบายดีโดยเอาเอาเอาสินอนบ่นะเอา
เออลูกเบิ้งเห็นยังไง
โอ้ยลูกอะไรไปสินอนก็แบบซี่แหละพี่น้องเอ้ยนอนยากนอนซ่า
เบิ่งเบิ่งพอสิเฮ็ดได้ไหมมะ นี่นี่นี่